พิษณุโลกคืบหน้ากระบะพุ่งชนคนงานทำถนนดับ 4 เจ็บ 7 รองผู้ว่าลงพื้นที่สั่งหาสาเหตุเร่งเยียวยาผู้เสียหาย หลายหน่วยงานเร่งตรวจสอบเหตุอุบัติเหตุสลด บนถนนมิตรภาพขาออกเมืองพิษณุโลก หลังรถกระบะ 2 คันพุ่งชนรถจักรยานยนต์ ก่อนเสียหลักชนคนงานก่อสร้างถนน เสียชีวิตรวม 4 ราย บาดเจ็บ 7 ราย รองผู้ว่านำทีมลงพื้นที่สั่งหาสาเหตุ พร้อมเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลายภาคส่วนสนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะ ชนรถจักรยานยนต์ และมาพุ่งชนคนงานที่กำลังก่อสร้างถนน บริเวณถนนมิตรภาพขาออกเมืองพิษณุโลก หน้าปั๊มบางจาก ตำบลสมอแข อำเภอเมืองพิษณุโลก เมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 1 ราย รวมผู้เสียชีวิตจำนวน 4 ราย และบาดเจ็บจำนวน 7 ราย ล่าสุดเช้านี้ 7 พฤศจิกายน 68 เวลา 10 นาฬิกาที่บริเวณจุดก่อสร้างขยายถนนมิตรภาพ หน้าปั๊มบางจาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ปภ.จังหวัดพิษณุโลก แขวงการทางพิษณุโลก ผกก.สภ.เมืองพิษณุโลก รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้ โดยเช้านี้เพื่อนร่วมงานก่อสร้างถนนได้มายังจุดเกิดเหตุ ได้ให้ข้อมูลว่าได้ทำงานก่อสร้างขยายถนนทางหลวงหมายเลข 12 บริเวณนี้มาหลายเดือนแล้ว คนงานจุดนี้มีทั้งชาวพิษณุโลก และชาวจังหวัดกำแพงเพชร แต่ช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นเหลือโฟร์แมน 2 คน และคนงานปรับหน้าปูน 3 คน ส่วนคนงานส่วนใหญ่นั้นได้เดินทางกลับที่พักแล้ว ซึ่งหลังจากกลับที่พักไม่นานก็มาทราบเหตุ รู้สึกเสียใจมากที่มาเกิดเหตุสลดครั้งนี้ สำหรับรายชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตมีดังนี้ ผู้รับบาดเจ็บรายที่ 1 นายนพรัตน์ทองทัพ อายุ 23 ปี รถนพยาบาล 07 นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก ผู้รับบาดเจ็บรายที่ 2 นางสาวนภารัตน์แก้วทุม อายุ 22 ปี รถนพยาบาล 07 นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก ผู้รับบาดเจ็บรายที่ 3 นางสาวเรนูปานะ อายุ 41 ปี รถนพยาบาล 01 นำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช ผู้รับบาดเจ็บรายที่ 4 นายวีรพล สังโฮ อายุ 33 ปี รถนพยาบาล 01 นำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช ผู้รับบาดเจ็บรายที่ 5 นายคมสันวงศ์วิไล อายุ 28 ปี รถนพยาบาล 01 นำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช และผู้รับบาดเจ็บรายที่ 6 นายกิติพงษ์จิตสุวรรณ อายุ 26 ปี รถ BLS 0016 นำส่งโรงพยาบาลพิษณุโลกฮอสพิทอล และผู้บาดเจ็บรายที่ 7 เป็นเด็ก ผู้เสียชีวิตรายที่ 1 นางสาวสุรีรัตน์พ่วงโถ อายุ 42 ปี ภูมิลำเนา 30/74 ถนน สิงหวัฒน์ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยสารมากับรถกระบะ รถกู้ชีพโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวร ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก ก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้เสียชีวิตรายที่ 2 นายคารมทองขาว อายุ 47 ปี ภูมิลำเนา 111 หมู่ 10 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร คนงานก่อสร้างถนน เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้เสียชีวิตรายที่ 3 นางกำไลพ่วงโถ อายุ 60 ปี ภูมิลำเนา 30/74 ถนนสิงหวัฒน์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยสารมากับรถกระบะ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้เสียชีวิตรายที่ 4 เสียชีวิตเพิ่มที่โรงพยาบาล 7 พฤศจิกายน 68 นายประเสริฐยาสา อายุ 47 ปี รถกู้ชีพ เบนทูน นำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานประชุมคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุใหญ่ เปิดเผยว่าอุบัติเหตุบนถนนมิตรภาพหน้าปั๊มบางจากเมื่อ 6 พฤศจิกายน 68 ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่เพราะมีผู้เสียชีวิตถึง 4 ราย วันนี้คณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุจึงลงมายังที่เกิดเหตุ เพื่อประชุมวิเคราะห์หาสาเหตุว่าใครถูกผู้ได้รับผลกระทบ และจะได้รับการเยียวยาอย่างไร รถมีพรบหรือไม่ วันนี้จะดำเนินการให้เบ็ดเสร็จส่งประกอบด้วย ทุกภาคส่วนทั้งปภ.ประกัน ไทย ตำรวจ พมจ.สาธารณสุข เป็นต้น สำหรับการเยียวยานั้นจะเริ่มต้นจากต้นทางที่ตำรวจ โดยผู้กำกับสภ.เมืองพิษณุโลก จะเป็นต้นเรื่องให้ดำเนินการสอบสวนด้านอุบัติเหตุ ว่าใครผิดใครถูก เพื่อจะขยายผลไปสู่การเยียวยา ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นโดยเฉพาะบุคคลที่ 3 คนงานก่อสร้างในพื้นที่จะได้รับการเยียวยาเป็นอันดับแรก จึงจะไปไล่ตรวจสอบทั้งพรบภาคบังคับและพรบภาคสมัครใจ ผู้เสียชีวิตอาจจะได้เงินเยียวยาประมาณ 1 ล้านบาท ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บจะได้วงเงินการรักษาตัวคนละไม่เกิน 80,000 บาท นอกจากนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะไปช่วยเหลือดูแลผู้ได้รับผลกระทบ การเยียวยารวมถึงดูแลญาติ สาธารณสุขก็จะไปดูแลเรื่องช่วยเหลือความเครียด ขณะที่สาเหตุนั้นเบื้องต้นยังสามารถสรุปได้ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นทั้งเรื่องความเร็วความประมาท อยู่ที่การสอบสวนของสภ.เมืองพิษณุโลกอีกครั้ง